ครับผมพี่น้อง กราบสวัสดีกันตอนเช้าๆ ครับผม กับบรรยากาศ ออกมายามรอบกันพี่น้อง มีปลาถืกบ่ดอก เดี๋ยวมาดูรอบหลังแรกกันครับผม หลังนี้ มีอาการอยู่ด้วยนี่ แม่นบ่ ส่งปลาไปตะเข้าใช่ปะ รู้แม่นอีหลีพี่น้อง ปลาเข้าครับ โอ้ เละเลยรอบ ตัวงามครับ โอ้ย ตัวใช้ได้เลยพี่น้อง แต้มแรกครับผม หมานมาแล้วพี่น้อง โอ้โห ต้องแบบนี้ นึกว่าจะตัวเล็ก ไม่ใช่นี่ครับ ตัวใหญ่ โอ้โห มา แต้มแรกของเขาพี่น้อง ผมก็นึกว่าจะเป็นตัวเล็กซะอีก โอ้ ใช้ได้ครับ ใช้ได้เลยนะ ประมาณโลครับ ตัวโลอยู่แล้วล่ะครับ ใส่นี่ บ่มีหลุดครับ บ่พลาด ตัวโลครับ ตัวแรกครับผมพี่น้อง ครับผม พ่อแม่พี่น้องครับ กราบสวัสดีกันตอนเช้าๆ ครับผม กราบสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกเทื่อนึงครับผม มาพบกับบ่าวเบลอีสานคือเก่าครับ พามายามลงยามรอบ หาอยู่หากินยามเช้าๆ กันครับผมพี่น้องเนาะ สำหรับเช้านี้ครับผม เราก็ได้มาแล้วปลาช่อนหนึ่งตัว ก็ถือว่าคุ้มแล้วครับผม เพราะว่าเราได้ตัวใหญ่ แต่ได้กับบ่หลุดโลนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผมพี่น้อง คันบ่ฮอดโลนี่บ่าวเบลบ่อยากเอาปานใดเด้ <laughs> อยากได้แต่ตัวละโลขึ้นนี่แหละ หมู่บ้านก็ถืกยกกวนไปพี่น้อง จับยากแท้ จับหนึ่งนะครับผม โอ้ มาแล้วพี่น้อง แต้มแรกของเรา ไซส์โลครับ สวยๆ มาแล้วพี่น้อง ได้ถืกยกอีกบ่มื้อนี้ จะได้ไปไล่เบิ่งฝั่งพุ้นก่อนครับผมมื้อนี้ มาแล้วครับ